ผมพามาทำเนี่ยทำอยู่สองคน สองพี่น้อง
นะครับ
นะ
เตรียมวัตถุดิบเหรอครับอันนี้
จ้ะ
อืมมีวัตถุดิบก่อน
เจ้า
เขาทำผมทำทำกับร้าน
น้ำตาลเขาเรียก น้ำตาลการผลิต
ไหมไปยืมถุงมือหน่อย เอาถุงมือมาไหม ครับลูกค้าสนใจแบบไหนดีครับผม อ่า เอาเป็นกากหมูน้ำพริกกากหมูนะครับ อ๋ออ่ากากหมูครับกากหมูจะมี เอาเป็นแบบไหนครับถุงเล็กหรือว่าถุงใหญ่ หรือว่าเป็นแบบกระปุก อ๋อกระปุกละปุกละหกสิบบาทครับลูกค้าครับ ครับผม เป็นถุงถุงละอ่ามีถุงน้อยถุงน้อยละถุงละร้อยซาวครับ หนึ่งก็สองร้อยห้าสิบกรัมครับผมลูกค้า ครับ แล้วก็ถ้าเป็นถุงใหญ่ก็เป็น ถุงละสองร้อยครับกึ่งโลถุงละสองร้อยครับครับผมกากหมูนะครับ ครับแม่นแล้วครับ มันก็ครับ ราคาขายส่ง ออเดอร์ออเดอร์ อืม
โอเคโอเค
ทานได้เลยนะครับ
ตัวเองช่วยถือตัวที่พีชเสร็จเรียบร้อยมา
ทำแบบครอบครัวครับ ก็คือก็คือพนักงานนี่เราเราเรายังไม่ได้แบบ อ่าจ้างจำนวนมากเท่าไหร่เราจะทำภายในครอบครัว
ครับจะเป็นจะเป็นญาติครับญาติ
ครับจะเป็นญาติพี่น้องจะเป็นน้าเป็นอาเนี่ยครับมาช่วยทำก่อนแต่วันข้างหน้าเราอาจจะรับเพิ่มนั่นนั่นคือดูวันข้างหน้าครับ
ถ้าหากเขาสนใจเนี่ยติดต่อมาทางไหน
ก็ติดต่อทางติดต่อง่ายๆคือทางแฟนเพจได้เลยครับพิมพ์ว่าบ้านน้ำพริกร้อยล้านต้นตำรับ น้ำพริกน้ำย้อยจังหวัดแพร่ครับ
เคล็ดลับของที่นี่คือ
เคล็ดลับของร้านเรานะครับก็คือจะ กรอบนานครับแล้วก็ไม่มันไม่เยิ้มนะครับผมสังเกตจากน้ำพริกของเราจะแห้งแห้งแต่รสชาติเนี่ยยังคงที่ตลอดเวลาครับผม อ่าแล้วก็น้ำพริกของเราจะเก็บได้ประมาณอยู่หกเดือนนะครับผม เหมาะกับคนรักสุขภาพนะครับผม เราเอาไปทานกับข้าวสวยทานกับขนมจีนหรือว่าทานกับอ่าอะไรก็ได้เมนูไหนก็อร่อยได้ครับผมกับเมนูน้ำพริกน้ำย้อย ร้อยล้านของเรานะครับ ผม คือเราจะทำเผ็ดเผ็ดกลางนะครับเผ็ดพอดีนะครับเหมาะกับทุกวัยนะครับทานได้เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้ครับ